คุณสามารถเติมพลังให้ตัวเองได้ทุกวัน คุณสามารถเป็นเจ้านายพลังงานของตัวเอง อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเติมพลังให้ตัวเอง เราจะมาคุยกันเรื่องพลังงานดีกว่า ว่าบางคนเนี่ยขาดกำลังใจ บางคนนี่เหนื่อย บางคนที่ไม่รู้จะเติมพลังให้ตัวเองไง ไม่รู้สึกว่าทำไมไม่ถึงเป้าหมายสักที เวลาผมโค้ชคน train คนเนี่ยผมเห็นได้เยอะเลยว่าทำไมเขามีปัญหากันเรื่องนี้เยอะมาก ข้อหนึ่งคนพลาดกันเรื่องนี้มาก คนพลาดกันเขาไม่รู้จักเติมพลัง ระหว่างทาง เวลาก่อนถึงเป้าหมาย คือเป้าหมายนี่มันนำพลังให้คุณอยู่แล้ว ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ใช่เนี่ย อยากจะได้ตำแหน่งอะไรบางอย่าง อยากจะซื้อบ้านให้แม่ หรือว่าอยากจะ มีเงิน เหลือเฟือ มีเงิน มีเงินที่ว่าปลดหนี้ หรือว่ามีเงินที่เกินจำนวนหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะตั้งเป้าเป็นสิบล้าน ยี่สิบล้าน ร้อยล้าน หรืออะไรของคุณก็ตามอ่ะ ผมโค้ชคนมาเยอะ ผมรู้ว่าทำไมเขาถึงพลาดทำไมเขาถึงไปไม่ถึงเป้าหมาย มันข้อนี้เลยนะครับ ข้อนี้คือเขาไม่รู้จักเติมพลังระหว่างทาง เขาเอาความสุขไปผูกกับเป้าหมาย ฟังดีๆ แต่เขาเอาความสุขไปผูกกับเป้าหมาย แต่ไม่ได้ผูกระ กับการเดินทางแต่ละวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งเผื่อใครไม่ catch ไม่แกไม่ไม่ไม่ get ไปกินนี่ เขาเอาความสุขไปผูกกับเป้าหมาย หมายความว่าฉันต้องได้เป้าหมายร้อยล้านก่อน ถึงจะมีความสุขได้ ถึงจะอนุญาตให้มีความสุขได้ ผมบอกได้เลย เป้าร้อยล้านมันไม่มาหรอก มามันก็ไม่คุ้ม คนคนรวยทุกคนนะ เขาทำทุกวันเขาทำสิ่งที่เขาชอบ ไม่เคยมีใครรวยจากสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่มีใครทำแบบนั้น ไม่มีใครทำได้ นอกจาก ผมพูดถึงคนรวยที่ self made นะที่สร้างตัวขึ้นมาเองเนี่ย ไม่ใช่คนรวยที่แบบว่า เอาพ่อแม่ประทานโยนเงินมาให้นะอันนั้นไม่เกี่ยวนะ แต่ไม่มีคนรวยคนไหน ที่รวยจากสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เพราะอะไร เพราะพลังงานมันต้องเติมกันทุกวันเอ่อแล้วก็คุณจะต้องรู้ว่าวิธีการ แล้วเงินความความรวยนี่มันสร้างจากพลังงาน เข้าใจป่ะ ความรวยสร้างจากพลังงาน ความมั่งคั่งสร้างจากพลังงาน และคนรวยส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ถึงเป้าหมาย benchmark หรือว่าเป็น millionaire billionaire อาจจะสามสิบล้านนะสามสิบล้าน เรียกว่าเป็น millionaire ซึ่งสมัยนี้สามสิบล้านก็ไม่ใช่เงินเยอะมาก หากสมมติคุณถึงร้อยล้าน คุณรู้ไหมทุกคน ที่ตั้งที่ที่ผ่านผ่านเกณฑ์การเป็นเศรษฐี เรียกว่าอ่ะ millionaire สามสิบล้านใช่ไหมสามสิบล้านบาท เขาแทบไม่รู้ตัวเลย แทบจะทุกคน แทบจะไม่รู้ตัว ว่าตัวเองถึงจุดนั้นแล้ว เข้าใจป่ะ เพราะว่าวันๆมัวแต่ง่วนอยู่กับการความสนุกของงาน โอเคเปล่า นี่คือข้อแตกต่างนะ ถ้าคุณอยากจะเป็นถึงระดับไหนก็ตามอีกอีกอีกระดับหนึ่งเลเวลของคุณเนี่ย ถ้าโฟกัสของคุณไม่ได้มีความสุขอยู่กับงานข้างหน้า มีความมันกับงานข้างหน้า คือทำไมต้องมีความสุขทำไมต้องมีพลังเอ่อทำไมต้อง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 มีความมันกับงานข้างหน้าเพราะคุณเติมพลังกับตรงนั้นเข้าใจเปล่าคุณเติมพลังกับสิ่งที่คุณทำทุกวัน ถ้าคุณไม่มีพลัง กับสิ่งที่คุณทำทุกวันคุณจะไม่มีทางถึงเป้าหมายมันจะกลายเป็นมันจะเอ่อคุณจะคุณจะไปเอาความสุขมาจากเออข้างหน้าอะไรก็ข้างหน้าตลอดอะไรก็ข้างหน้าตลอดแล้วก็คุณก็จะมาคิดว่าเอ๊ะทำไมแม่งไม่ถึงสักทีวะทำไมเหนื่อยอย่างนี้วะนี่เป็นข้อผิดพลาดเลยนะของคนที่ผมโค้ช ที่มาให้ผมโค้ชเป็นส่วนใหญ่แล้วเขาก็เหมือนกับเหนื่อยกับชีวิตดูหน้าก็รู้อ่ะโอเคป่ะอ่าผม เอ่อเรื่องนี้เนี่ยผมศึกษาเรื่อง how to มาตั้งแต่อายุประมาณสิบเอ่อสิบสาม สิบสี่นะแล้วพวกนี้ผมอ่าน เป็นวิทยาศาสตร์หมดเลยสิ่งที่ผมสอนคุณเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไอเดียจากบัณฑิตคนเดียวเท่านั้นไม่ใช่นะครับผมสอนสิ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วตัวผมเองก็ทำเองด้วยจนมาถึงวันนี้ทำให้ผมเข้าใจมนุษย์เข้าใจคนนะครับแล้วก็ ข้อนี้คุณจะต้องรู้เลยนั้นข้อหนึ่งคือ เติมพลังตัวเองทุกวัน จากสิ่งที่คุณทำนะครับข้อหนึ่งคือเติมพลังตัวเองทุกวัน จากสิ่งที่คุณทำ โอเคนั่นคือการมีพลังได้ทุกวันแปลว่าอะไรแปลว่าข้อสองคุณต้องนับ ทุกความก้าวหน้าโอเคเปล่า ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นทุกในทุกวันเนี่ยคือ การตั้งเป้าหมายเนี่ยผมต้องเอาให้ชัดเจนกับทุกคน เวลาคุณตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง มันคือ ไกด์ไลน์มันคือมันเป็นเรื่องดีนะที่คุณตั้งเป้าหมาย เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของ การที่จะเซิร์ฟคนการที่อยากจะเป็นคนที่มีคุณค่าอะไรบางอย่างนะครับบางคนก็ตั้งตั้งเป้าหมายในเรื่องของอ่ะอยากจะดูแลลูกหรือว่าอยากจะ เลี้ยงพ่อแม่หรือว่าอยากจะเป็นประโยชน์ให้สังคมหรืออะไรอยากจะทำการกุศลอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมาก แต่คุณจะต้องนับ ทุกสิ่งที่คุณทำว่ามันกำลังขยับเข้าใกล้เป้าหมายทุกอย่างคุณต้อง appreciate หรือว่า เห็นคุณค่าทุกอย่างที่คุณทำนะครับเติมพลังให้ตัวเองทุกวัน สิ่งนี้มันทำให้ผมมีพลังทุกวันคือ ตัวผมเองก็มีเป้าหมายเป็นไกด์ไลน์ได้ว่าอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยเป็นคนที่ช่วยเปลี่ยนประเทศอะไรบางอย่างช่วยเปลี่ยนโลกอะไรบางอย่าง แต่ผมไม่เคยไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครทั้งสิ้น ไม่เคยไปมองว่าโอ้โหดู โทนี่โรบินส์ได้คนตามตั้งกี่ล้านดู แกรี่วีได้คนโอ้โหเห็นคลิปของเขาทั่วไปหมดเลยโอ้โหดูคนนี้มีคนตามใน Instagram ตั้งหลายล้านทำไมฉันไม่ได้ได้แบบนั้นไม่เคยถามคำถามตัวนี้อันนี้กับตัวเอง ผมทำสิ่งที่ผมมีความสุขแล้วจบทุกตลอดผมทำไม่มีผมไม่มีความ attachment หรือไม่มีความยึดติดกับผลลัพธ์อะไรทั้งสิ้น ผมทำสิ่งที่ตัวเองผมชอบมีความสุขแล้วจบ นะครับผลลัพธ์ยังไงอันนั้นมันไม่ใช่ที่เรามาควบคุมกับมันเราเราไม่ได้ควบคุมผลลัพธ์ผลลัพธ์นี่เป็นหน้าที่ของจักรวาลเป็นหน้าที่ของพระเจ้าเป็นหน้าที่ของคนอื่นแต่เราควบคุมได้อย่างเดียวคืออะไรที่อยู่ข้างหน้าเราอะไรที่เราชอบทำและพอเราเราเราทำสิ่งที่ตัวเองชอบทำเนี่ย คือเหมือนกับว่า โลกเขาเห็นได้จักรวาลเห็นได้คนเห็นได้ว่าเราสิ่งที่ตัวเองชอบเวลาเราทำสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยมันไม่เคยเป็น พี อาร์ ที่ดีสำหรับเรานะเข้าใจป่ะเวลาคุณไปรับงานที่ตัวเองไม่ชอบหรือว่าคุณอาจจะโดนยัดเยียดจากพ่อแม่มาให้ไปทำธุรกิจอะไรที่ตัวเองไม่ชอบ อ่าหรือว่าไปทำ เอ่อหรือว่าคุณไปโดนอะไรอ่ะโดนโดนสังคม คาดหวังมาว่าจะต้องทำอาชีพนี้นะคุณมีคนเคยถามเคยเคยแบบว่า เอ่ออาจจะมีตั้งแต่สมัยเรียนนะก็คนก็จะบอกว่าต้องเรียนเป็นเอ่อ อาชีพนี้อาชีพนั้นถึงจะได้รับความความ เคารพหน้าตากับสังคมถ้าคุณแคร์ความเห็นของคนอื่นนะถ้าคุณแคร์ทำทุกอย่างไปเพื่อ การยอมรับจากคนอื่นการยกย่องหน้ายกย่องกับคนอื่นคุณจะขาดพลังอย่างมากเลยอันนั้นคือข้อสองนับคุณค่าเมื่อกี้นะนับคุณค่าสิ่งที่ตัวเองทำ ทุกวัน ข้อข้อสำคัญนะคุณอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโอเคป่ะคือคนอื่นเนี่ยมี story เรื่องราวอะไรของเขาเราไม่รู้อ่ะเรามันทุกคนต่างกันหมด แต่ ถ้าคุณทำในสิ่งที่ตัวเองชอบงานหนังสือเพิ่งจบไปผมก็มีบูธอยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหมมีบูธที่งานหนังสือเพิ่งจบไปเมื่อวานเนี่ย แล้วก็ ยอดขายก็ไม่ได้หวือหวาอะไรปกติไม่ยอดขายถ้าผมไปเปิดบูธงานหนังสือนะสมัยก่อน สี่ห้า ปีที่แล้วตอนที่หนังสือมันกำลังบูม audiobook กำลังบูมเนี่ย ยอดนี้เป็น หลายล้านอ่ะเออน่าจะเป็น เจ็ดแปด ล้านก็ยังมีนะครับ เออแค่ไม่กี่วัน แค่ประมาณสิบกว่าวัน แต่ปีปีนี้ยอดไม่ถึงหนึ่งในสิบเลยด้วยซ้ำผมว่าแต่ผมก็ไม่ได้ไปนั่งแคร์ผมก็คิดว่าทุกอย่างมันก็คือ มันคือการขยับไปข้างหน้าหมายความว่าแค่ผมขาย audiobook ได้เพิ่มอีกหนึ่งอันก็โอเคละฉันก็ขยับไปข้างหน้าละผมนับ นับความแล้วเหตุผลที่ผมไม่ได้ไปโปรโมทอะไรมันมากมายเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่มันไม่ได้อยากทำอะไรมากมายแล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ให้พลังกับผมเข้าใจป่ะมันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะการโปรโมทคำว่างานหนังสือเนี่ย รู้สึกมันเฉยๆยังไงไม่รู้ว่ะคำว่างานหนังสือรู้คือคือตัวผมเองนะ ก็คิดแบบนั้นก็เลยช่างมันเถอะให้มันเป็นอัตโนรายได้อัตโนมัติของมันไปแล้วก็ผมก็ทำในสิ่งที่วันๆก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเดียวนะครับผมก็มีกิจกรรมอะไรของผมที่ ผมชอบทำแล้วก็มุ่งทำอย่างนั้นเช่นอ่านหนังสือเวลาผม ชอบอ่านหนังสือที่ที่ที่ให้พลังกับตัวเองแล้วก็ ได้ความรู้อะไรใหม่ๆได้ความคิดอะไรใหม่ๆแล้วมาแบ่งปันให้ผู้คนแล้วเวลาผู้คนเปลี่ยนชีวิตนี่มันให้พลังกับผมนั่นแหละที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพวกคุณนั่นคือข้อสี่อ่ะข้อสี่คือสังเกตว่าอะไรให้พลังกับคุณแล้วทำสิ่งนั้นมากขึ้นโอเคเปล่าสังเกตว่า อะไรให้พลังกับคุณแล้วทำสิ่งนั้นมากขึ้น อย่าไปบางคนเนี่ยไป ตัวเองไม่ชอบทำบางสิ่งก็ทำมันอยู่นั่นนะเพราะแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่ว่าคุณตอนแรก ทำสิ่งนั้นทำอาชีพอะไรมาสักพักหนึ่งแล้วคุณจะเบื่อกับอาชีพนั้นยกตัวอย่างของผมเนี่ย เอ่อเคยรักการเป็น conductor อย่างมากเลยนะมันเป็นชีวิตของผมเลยโคตรชอบเลย แต่ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันเฮ้ยทำไมมันซ้ำซากจำเจทำไมมันเราเริ่มเบื่อทำไมเราเอ่อ เราเริ่มเบื่อแล้วเรามันไม่ได้ให้พลังกับเราแล้ว ก็เปลี่ยนได้ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนตลอดเวลามันมีเอ่อ เอ่อเมื่อวานนี้เพิ่งฟัง เมื่อวานนี้เพิ่งฟังอับราฮัมฮิกส์ได้ข้อมูลเจ๋งๆมาเดี๋ยวเอ่อ ว่างๆจะมาไลฟ์ให้ฟัง เขาบอกว่า ให้มองอาชีพเนี่ย นะให้มองอาชีพมันเหมือนเป็นแค่พาหนะอันหนึ่ง อาชีพไม่ว่าอะไรที่คุณทำการงานอะไรของคุณทำที่มันอาชีพอะไรที่คุณทำต่างๆมันเป็นแค่พาหนะอันหนึ่ง เสร็จแล้วท้ายท้ายของพาหนะนั้นมันคือการเติมเต็มความสุข รายได้การมีคุณค่าต่อสังคมนี่คือท้ายของพาหนะคือคุณต้องไปถึงที่พาเหมือนกับเป็นรถหนึ่งอันหรือว่าเป็นเครื่องบินหรือเป็นอะไรก็ตามคุณต้องการไปถึงที่สุดท้ายคืออันนี้อันอันเหมือนเหมือนกันนะทุกคนอ่ะคุณต้องการอันนี้แหละแต่จริงๆแล้วหมายความว่าถ้าถ้า ถ้า สังคมมันเปลี่ยนหรือว่า หลายๆสิ่งเปลี่ยน หรือว่า ยุคมันเปลี่ยนไป คุณสามารถเปลี่ยนพาหนะนี้ได้ไม่จำเป็นต้องไป คุณไม่จำเป็นต้องโอ้ฉันต้องฉันเรียนหมอมา แล้วฉันจะต้องทำสิ่งนั้นตลอดชีวิตฉันเรียนวิศวะมาฉันต้องทำสิ่งนั้นตลอดชีวิต คือมนุษย์เรายังไงมันก็ต้องเปลี่ยนพาหนะตลอดเวลาเพราะว่าพาหนะเดิมมันอาจจะเก่าบ้างมันอาจจะเอ่อ เริ่มน่าเบื่อสำหรับเราเริ่มจะไม่ให้พลังเราเราก็เปลี่ยนพาหนะแต่ขออย่างเดียวว่าให้สุดท้ายเราก็ได้แบบเดิมก็คือการเติมเต็มการรายได้ที่ดีแล้วก็ ความสนุกกับชีวิตการคุณค่านี่คือสิ่งนี่คือสิ่งที่ไม่ไม่เคยสอนกันในโรงเรียนนะเว้ยที่ว่า ทำเอ่อโรงเรียนไม่เวลาเขาเขาแนะแนวอะไรกันนะเขาไม่เคยบอกเลยอ่านี่นะ ปลายทางนะ คืออาชีพอะไรไม่ค่อยสำคัญอ่ะแต่ปลายทางมันคือนี่มันคือคุณต้องได้ความเติมเต็มความรู้สึก คุณค่าต่อชีวิตแล้วเขาไม่ได้แคร์เลยว่าเวลาเขาแนะแนวเขาไม่ได้แคร์เลยว่าแต่ละคนมีความดีเอ่อมีความ สามารถเฉพาะยังไง เอ่อมีความเก่งแตกต่างกันตรงไหนไม่แคร์แต่ว่าให้คำแนะนำเหมือนกันหมดคือเออถ้าอยากเรียนเก่งนะเกรดเท่านี้นะไปเรียนนี้นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้สนใจเลยว่า เออ ความสามารถเฉพาะแต่ละด้านของแต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็ความรักความชอบในงานไม่เคยมีใครสอนเรื่องแบบนี้นะครับจำไว้นะครับสุดท้ายจำไว้เลยพลังงานมันคือความมั่งคั่งอย่างหนึ่งความมีชีวิตชีวามันคือความมั่งคั่งความรวยอย่างหนึ่งถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณมีชีวิตชีวามีพลังงานกับชีวิตและเห็นจริงๆนี่เป็นความรวยที่แท้จริงนะผมจะบอกเลยว่าเอ่อพลังงานมันคือสุขภาพที่ดีอย่างหนึ่งอ่ะมันคือมันคือความสุขภาพดีหมายความไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ใช่แค่หมายความว่าไม่เป็นโรคนะเว้ยสุขภาพดีอย่างเช่นคานธีบอกว่า the real wealth is health the real wealth is health ก็คือ ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความสุขภาพนั่นเองนะครับแต่สุขภาพดีมันไม่ได้หมายความแค่ว่าคุณไม่มีโรคนะมันหมายความว่าคุณมีชีวิตชีวามีพลังงานกับชีวิตผมไม่แคร์ว่าคุณอาจจะสี่สิบ ห้าสิบคุณอาจจะเห็นคนที่แบบโอ้โหห้าสิบทำไมเงินเยอะจังแต่เขาเซ็งกับชีวิตไม่มีพลังงานกับชีวิตไม่รู้จักหาหาไม่มีไม่มีงานไม่ได้ให้ไม่งานของเขาไม่ได้ให้ ให้ พลังกับเขาแล้วงานของเขาไม่ได้ทำให้เขากระชุ่มกระชวยไม่ได้ทำให้เขาสนุกสนานงานของเขาไม่ได้ทำให้เขา เอ่อ คือเหมือนกับว่าไปทำงานไปวันๆก็เติมไปเหมือนกับไปไปเติมเงินแต่จริงๆแล้วบางทีเนี่ยเอ่อคือบางที ถ้าแค่ไปทำงานแต่ได้แค่เงินนะมันเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่บอกตรง ถ้าคุณได้แค่เงิน มันไม่ค่อยคุ้มมันควรจะได้มากกว่านั้นมันควรจะได้ทั้งเงินทั้งความสนุกทั้งคุณค่าที่ให้กับคนทั้ง ทั้ง การเติมเต็มในชีวิตการรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนมีคุณค่ากับสังคมนะครับ อันนี้สำคัญกว่ามีคนเยอะแยะที่อ่ะไปทำงานเขาก็รู้ว่าเออไปทำงานวันนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันก็คงได้ หลายแสนหรือว่าหลายหมื่นหลายล้านอะไรก็ว่าไปเศรษฐีเยอะแยะไปมา ที่ไม่รู้จักกะเศรษฐีเยอะแยะที่เติมเต็มตัวเองไม่ได้แล้วอ่ะก็คือ ทำไมผมรู้คนมา coaching กับผมผมรู้ลูกศิษย์ของผมเป็น ลูกศิษย์เอ่อเป็นคนดังเป็นคนรวย เยอะแยะแต่เขาไม่รู้สึกที่จะเติมเต็มแล้ว และนี่เป็นเอ่อ special เป็นเป็นเอ่อเป็น เอ่อความ ความสามารถพิเศษของผมอย่างหนึ่งที่ว่าพอเห็นคนแล้วรู้ว่าอะไรมันคือคีย์ของเขาอะไรมันคือกุญแจของเขาที่เขาจะเปลี่ยน ตัวเองได้นะครับผมวางแผนไว้เลยผมอายุแปดสิบผมก็พลังงานแบบนี้แหละแปดสิบ เก้าสิบก็พลังงานแบบนี้คือเป็นคนที่ กระชุ่มกระชวย มีสนุกสนานกับชีวิตตลอดเพราะว่าเรารู้ secret ไงเรารู้เทคนิคเรารู้ความลับของชีวิตว่าให้ข้อห้าเนี่ยสุดท้ายไปเลยคุณเลือกเฉพาะงานที่ให้พลังกับคุณโอเคเปล่าเลือกเฉพาะงาน หรือกิจกรรมก็ได้ไม่ต้องเป็นงานไม่ได้เรียกว่าเป็นงานก็ได้เรียกว่ากิจกรรมที่ให้พลังกับคุณ แล้วออกแบบให้มันได้ตังค์กับกลับคืนมาด้วยพอสองอันนี้เนี่ยมันมันเป็นมันมีปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นวงจรที่แบบขึ้นตลอดเข้าใจป่ะ เฮ้ยไปทำก็ได้พลังเว้ยแต่พอได้พลังปุ๊บได้ตังค์กลับมาด้วยอะไรมันจะเจ๋งประมาณนี้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดแค่นี้ เลือกให้ถูกก่อนอะไรวะที่มันกิจกรรมใดกิจกรรมใดวันๆเนี่ยเก็บเป็นโน้ตด้วยนะเก็บเป็นโน้ตของคุณเองกิจกรรมใดว่าที่รู้สึกให้พลังมากๆเลย แล้วก็ หาทางให้มันได้เงินจากสิ่งนั้นด้วย คุณรู้ไหมว่ากิจกรรมไหนที่ให้พลังงานผมผมผมสอนได้เพราะตัวเองประสบเอง ตอนที่เริ่มเบื่อกับงาน conductor งานดนตรีใช่ไหม ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย งานดนตรีนี่มันไม่ใช่ การไปโปรโมทโมซาร์ทการไปโปรโมทเบโธเฟนคุยเรื่องเบโธเฟนโมซาร์ทอะไรทั้งวันเนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไรที่ให้พลังกับผมเลยเว้ยมันไม่ค่อยได้เปลี่ยนชีวิตใครมันไม่ค่อยเราไม่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ากับผู้คนอะไรขนาดนั้นคนไม่ได้ฟังเราบางทีคนปิดด้วยซ้ำถ้าเกิดพูดเรื่องโมซาร์ทกับเบโธเฟนบ่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้คนก็ไม่ได้อยากดูอะไรมากมาย แต่ผมมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ได้พลังจากตอนไหนรู้ป่ะตอนที่พอเริ่มเขียนหนังสือเล่มแรก แล้วคนเนี่ยมาบอกว่าหนังสือของผม เปลี่ยนชีวิตเขา ผมเริ่มระแคะระคายเว้ยระแคะระคายว่าเฮ้ย สิ่งนี้อาจจะเป็นเบาะแสจากจักรวาลก็ได้นะว่าเราควรจะเปลี่ยนทิศทางของชีวิต แล้วพอดีมันได้ตังค์ด้วยไง <laughs> เขียนหนังสือมันได้ตังค์ด้วยก็เลยเออเฮ้ยเราเอาสองอย่างนี้เราเป็นไปได้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาครึ่งชีวิตเนี่ย มันอาจจะต้องเปลี่ยนละมันจะต้องเปลี่ยนพาหนะละจำได้ไหมเมื่อกี้ผมสอนคุณเรื่องพาหนะ และอาจจะต้องเปลี่ยนพาหนะละ คุณเอง ผมบอกได้เลยทุกคนต้องเป็นแบบนี้หมดแล้วนะตอนเนี้ยเพราะว่าอาชีพส่วนใหญ่ของเราจะใช้ไม่ได้แล้วอาชีพส่วนใหญ่ของเราจะไม่ทุกคนมันจะไม่มีเอ่อ คืออาชีพที่มัน เด่นๆและทำเงินเนี่ย บางทียังไม่เกิดด้วยซ้ำตอนเนี้ย บางทียังไม่มีคำนิยามเพราะฉะนั้นไอ้คำนิยามอาชีพเก่าๆเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยจะ work แล้วล่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องหาคำนิยาม อย่างตอนเนี้ยคำนิยามที่ใกล้เคียงที่สุดของผมก็คือครูใช่ไหมในอาชีพของผมจาก conductor เป็นครูแต่จริงๆแล้วมันก็คือมันก็เป็นครูแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วยผมไม่ได้เป็นครูอย่างเดียวที่เป็นในความคิดเก่าๆของคนก็คือครูก็รับรับอาจารย์รับเงินเดือนจากมหาลัยอะไรบางอย่างแล้วก็สอนอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่ด้วยแต่ผมคุมธุรกิจของผมเองที่เป็นแบรนด์ของผมเองมันก็คือครูที่เป็นนักธุรกิจแต่มันไม่มีคำนิยามอะไรแบบนี้ตั้งแต่ในตอนเรียนเข้าใจปะครับเพราะฉะนั้น เอออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของสื่อด้วยเป็นผู้เป็นเจ้าของสื่อหลายช่องนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีคำนิยามอาชีพแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันเพิ่งจะเกิดมาแล้วเวลาเวลาคนถามว่าอาจารย์เวลาแบบเข้าเข้าประเทศเข้าประเทศเอ่ออเมริกาเข้าประเทศไหนแล้วเขาถามว่าทำอาชีพอะไรบางทีไม่รู้จะตอบอะไร เพราะว่ามันมีหลายอาชีพเหลือเกิน จะบอกอ่ะก็บอกเป็นนักธุรกิจไปแล้วกันจบ ก็จะได้เข้าใจง่ายๆแต่จริงๆแล้ว ผมบอกได้เลยอาชีพที่คุณเราไม่ต้องสนใจคำว่านิยามคำว่าอาชีพพูดง่ายๆคุณสนใจแค่ว่ากิจกรรมใดให้พลังกับคุณแล้วหาเงินจากสิ่งนั้นแล้วหารายได้จากสิ่งนั้นแล้วมันจะกลายเป็นเวลาคุณได้รางวัลจากสิ่งนั้นด้วยเป็นเอ่อ เป็นตัวเงินด้วยนะคุณก็จะเริ่มมีพลังไว้เริ่มที่จะเห็นว่าเออ มันมีมันมีคนให้คุณค่ากับเรานะครับเพราะฉะนั้น สรุปก็คือว่า หากิจกรรมใดๆเริ่มเริ่มที่จะสังเกตนะครับเริ่มที่จะโน้ตไว้ว่าอะไรที่มันให้พลังกับเราวะทำสิ่งนั้นมากขึ้นอนุญาตให้ให้ทำสิ่งนั้นมากขึ้นอนุญาตตัวเองพูดง่ายๆคนส่วนใหญ่ไม่อนุญาตตัวเองนะคนส่วนใหญ่นี่ เหตุผลที่เขาไร้พลังเนี่ยบางคนสี่สิบแล้วแบบสังกตายกับชีวิตแล้วนะบางคนเนี่ยอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเช่นถูกทิ้งอ่ะมีความสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือสามีหรือภรรยาแล้วก็เขาให้คำนิยามกับสิ่งนั้นว่าฉันถูกทิ้งแล้วแม่งสิ่งนั้นเกิดห้าปีที่แล้วแล้วก็ยังเศร้ากับมันอยู่ผมก็ผมก็บอกเลยว่าเฮ้ยคุณรู้ไหมเนี่ยที่คุณไปคิดถึงห้าปีที่แล้วเนี่ยว่าฉันเคยถูกทิ้งมาเนี่ย จริงๆถ้าคุณตอนนี้คุณแค่โฟกัสพัฒนาตัวเองอีกแค่เดือนเดียวสองเดือนเนี่ยแล้วคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่นะมันจะมีผู้หญิงที่จะชอบคุณอีกเพียบผู้หญิงที่กำลังหา คนดีๆหาคนที่มี ต้องนับว่าเป็นโชคดีด้วยซ้ำว่าเฮ้ย มีโอกาสได้คนดีๆอีกเพียบเลยถ้าฉันเปลี่ยนตัวเองก่อนแล้วมีมีผู้หญิงสวยๆอีกเพียบผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักอีกเพียบที่กำลังหาคนแบบเราคุณเคยคิดเรื่องนี้ไหมแต่ทำไมใช้ชีวิตอีกห้าปีที่ผ่านมา แบบสังกตายแบบคิดกับเรื่องใหม่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่านั่นแหละ คุณแค่เปลี่ยนนิยามในหัวคุณเข้าใจป่ะแค่เปลี่ยนนิยามในหัวตัวเองแล้วใครเป็นคนทำตัวคุณเองตัวคุณเองเป็นคนทำว่าเปลี่ยนนิยามเฮ้ย ในหัวของฉันฉันเปลี่ยน ตีความหมายไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นการที่ฉันถูกทิ้งห้าปีที่แล้วมันคือการฉันเป็นคนไม่มีค่าแล้วก็ใช้ชีวิตที่ผ่านมาแม่งแบบลงลงตลอดเลยคราวนี้ก็ไม่ดูแลตัวเองแล้วมันก็แบบว่าแต่งตัวยังไงก็ได้ ปล่อยตัวเองให้อ้วน แล้วก็ กินอะไรก็ได้คราวนี้คือไม่แคร์ทักอย่างหน้าตาก็ดูแก่ลงแก่ลงทุกวันแทนที่จะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดนิดเดียวบอกว่าโอ้โชคดีจังเลยวะ <laughs> ฉันจะได้มีโอกาสหาคนใหม่ๆเจ๋งๆกว่าเดิมอีก แปลว่าอะไรแปลว่าถ้ายิ่งฉันยิ่งพัฒนาตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันจะได้ยิ่งได้คนเจ๋งๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นเท่านั้นครั้งครั้งหน้ากูเอานางแบบเลยเว้ยครั้งหน้ากูเอาแบบ เอาแบบดีหมดทุกอย่างจริงๆแล้วนี่เป็นเป็น motivation อย่างหนึ่งของ คนนะครับ โดยเฉพาะผู้ชายนโปเลียนฮิลนะนโปเลียนฮิลรู้ใช่ไหมเจ้าพ่อความสำเร็จเจ้าพ่อแบบปรัชญาความสำเร็จ เขาวิจัยมาเยอะมากเขาทำความวิจัยแบบสัมภาษณ์คนมาสี่ห้าร้อยคนนะแล้วก็เขียนหนังสือมาตลอดชีวิตศึกษามาตลอดชีวิตคุณรู้ไหมพลังงานที่มัน ที่มันรุนแรงที่เป็น motivation ที่แรงที่สุดของมนุษย์คืออะไรรู้ป่ะ พลังงานทางด้านเพศ พลังงานทางด้านเซ็กส์ มันเป็นพลังงานที่รุนแรงที่สุดเขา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 สรุปมาสิบอย่างสิบอย่างที่ให้พลังมนุษย์มากที่สุด โอเค แปดอย่างเป็นเรื่องดีสองอย่างเป็นเรื่องไม่ดีแต่คุณรู้ไหมอันดับหนึ่ง top เลยอะ top อันดับหนึ่งเลยคือพลังงานด้านเพศ พลังงานด้านเซ็กส์ อันนี้คืออันดับหนึ่ง แล้วก็เขาอธิบาย เยอะมากแล้วมันผมแบบเขาคิดตามนะแบบเออใช่ว่ะจริงว่ะมนุษย์แม่งทำทุกอย่างเลยนะเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ ยิ่งโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะ มันทำทุกอย่างเลยคือ พูดง่ายๆคือประเทศโลกนี้ถ้าไม่มีผู้หญิงนะ โลกนี้ถ้าไม่มีเพศผู้หญิงนะผู้ชายแม่งคงไม่อยากไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะหาเงินไปทำไมไม่รู้จะไม่รู้จะไม่รู้จะอยากสำเร็จไปทำไมก็ผู้ชายนี่มันแบบอันดับหนึ่งเลยคือมันอยากทำเพื่ออวดผู้หญิงมันอยากทำเพื่อกูจะได้ คนคนนั้นมามันอยากจะได้เพื่อกูอยากจะได้ แล้วผมก็มาสังเกตตัวเองเออจริงว่ะตอนเด็กๆอยากเล่นกีตาร์ก็เพื่ออยากจะอวดผู้หญิงเพราะเอ่อตอนแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาขนาดนี้เพราะว่าอะไรเพราะกูอยากได้แฟนที่เจ๋งที่สุดที่กูจะหาได้ มันคืออันนี้เลยขออวยพรทุกท่านให้มีความสุขในวัน หยุดนะครับแล้วก็ไปเติมพลังตัวเองวันนี้มีมีเวลาใช่ไหม อนุญาตให้ตัวเองทำสิ่งที่มีความสุขถ้าชอบอ่านหนังสือไปอ่านหนังสือถ้าชอบเอ่อฟังคลิปไปฟังคลิปถ้าชอบทำอะไรสร้างสรรค์อะไรไปทำสิ่งนั้น แล้วก็นับความก้าวหน้าทุกจำนวนคุณต้องรู้จักเติมพลังให้ตัวเองเวลาคุณนับขอบคุณความก้าวหน้าทุกจำนวน คุณจะเหมือนกับเติมพลังให้ตัวเองฟรีทุกวันนะครับเรามาเจอกันครับ Love you.